อ๋อซวยแล้วซวยแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันอีกแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไหน อะไร
stalker
ไหน
stalker
ไหน
มันเรียกกูเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
stalker อยู่ไหนแน่แน่แน่ผม
นั่นไง นั่นไง มาแล้ว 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 นั่นไง
ไหนไหน stalk ไหน
นั่นไง มาแล้ว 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 มาแล้ว
เฮ้ย stalker มึงมาลอกเลียนแบบกูอีกแล้วนั่นไง skill กูไอ้สัตว์ อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Natakukung แคสรีวิวเอาปรับใหม่อีกแล้ว อืมนี่คือ <laughs> การปรับไมค์ระดับชาติ <laughs> ปรับไมค์ทีหลัง อ่าซึ่งเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวข้องกับ stalker นะครับจากคลิปเอ่อที่ดูไปเมื่อกี้นะครับอืมเพราะผมตัดตัดเอาคลิปนั่นเอาไว้ข้างหน้าก่อน อ่าซึ่งเดี๋ยวก็มีเป็นทีหลังเพื่ออธิบายรายละเอียดเกี่ยวข้องกับ stalker ในนะครับในคลิปนี้ stalker หลายคนน่าจะรู้จักนะเอ้ยบางคนน่าอาจจะรู้จักในเกม Warframe นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ภาพอะแล้วมันก็จะมีเรียกชื่อเรานะครับมีเขาเรื่องอยู่ดีแม่งเรียกกูนะนาตาคุ <laughs> ก็คือมันหมายถึงเรียกเราแล้วครับแล้วคือเพื่อนผมอ่ะเออนายเซนนายเคมะนายนัท เขาบอกว่าไม่เจอเลยไม่เคยเจอตอนผมเจอมันพูดอะไรแบบนี้มันก็พูดแต่ใส่ผม คนอื่นไม่ได้เจอพูดอีกอย่างหนึ่งมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเพราะมันบอกชื่อเราใช่ไหมล่ะก็แสดงว่ามันพูดมาหาเรา ซึ่ง ผมคิดว่ามันอาจจะมีการ generate เกิดขึ้นว่าใครคนไหนอ่ะ ในเอ่อ ไอ ดี ของใครอ่ะจะมีการ generate ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เป็นผู้ที่จะได้เจอ stalker นะครับ อ่าอาจจะเป็นงั้นก็เป็นได้แต่ว่าเรามาแปลตรงนี้กันเลยดีกว่าซึ่งไอ้ตรงท่อนบนเนี่ยผมแปลมามาหมดแล้วตรงนี้ไงอ่า ในวิกินะครับผมจะแปลให้หมดก่อนเลยอ่ะ มีการล่าสัตว์ ที่มีนี่นะนี่น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ stalker นะครับซึ่งข้อมูลผมจะบอกทีหลังตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมก็จะให้ดูตรงนี้ หรือไม่ผมก็จะให้วิกิด้านล่างแล้วไปหาเอาเองแต่ว่าฟังผมอธิบายผมผมจะสรุปและบอกข้อมูลอะไรที่ผมเคยเจอมาบ้างสำหรับ stalker และความคิดเห็นเพื่อให้หลายคนเข้าใจมากขึ้นนะครับพยายามดูไปแล้วกัน อ่า มามีการล่าสัตว์ที่มีสีเข้มลงเออเทนโน เนะอะไรอะไรอะไรคือเทนโนใช่มัน ที่ได้ ความตายมาสู่ศัตรูของเราคือ มันมีความรู้สึก ที่เข้าใจผิด ความยุติธรรม และความ เห็นใจกับผู้ที่แสวงหาที่จะทำลายสังคมของเรา พลังของมันเป็นของ เราเองและชุด และชุดเกราะสวมมันถูกเอ่อปกคลุมด้วย เงาเอ้ยปกคลุมอยู่ในเงา <laughs> มันมันจะต้องถูกทำลาย คือไอ้ stalker เนี่ยเราต้องทำลายมันเพราะมันแบบ มันแบบอะไรซึ่งมันใช้ ซึ่งพูดง่ายๆคือ stalker เนี่ยมันเป็นตัว Excalibur นะครับเป็น Excalibur ไม่ใช่ skill ของ Excalibur หมดเลย เอ้ยไม่ไม่ใช่ว่าหมดหรอกผมแค่เห็น skill พุ่งของ Excalibur แค่นั้นน่ะมันไม่เห็นมันใช้ skill อื่นน่ะแล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งเอาเอาเลือดของเราหรือเกราะของเราอ่ะไปสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงั้นตามที่ผมคาดเดาที่ผมเล่นมาตลอดนะ หรือไม่อาจจะทั้งหมดเลยก็เป็นได้หรือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดและชุดเกราะเรานะครับ อ่า จากการทดลองที่ผมทดลองมาตลอดนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปแปลกันต่อเลย เอ่อ ตรงนี้ทิ้งไป ซึ่งแปลกันต่อเลยนะครับ อืมเราจะบอกความคิดเห็นอะไรที่หลังเพิ่มเติม คัดลอก วาง อ่า เอ่อ ยกร่างเป็น เอ็น พี ซี ที่หายาก เนี่ยครับ มันหายากคือมันเหมือนจะสุ่มอะ แล้วว่าคนเพื่อนผมไม่เคยเจอเลยแต่แต่ละผมเจอมาประมาณห้าครั้งแล้วมั้ง ตลอดที่เล่น Warframe มาเนี่ย เล่น เล่นมาเจอห้าครั้งแล้ว หายากอยู่ แต่ว่าเจอ แต่กูไม่อยากหาเลยแม่งมาเจอทีกูจะตาย ถ้าไม่มีเพื่อนมาหานะกูโดนพุ่งเอาพุ่งเอา ใช้ skill Excalibur พุ่งใส่กูเอาใส่กูเอา เดี๋ยวตอนนี้กูเทพขึ้นหน่อยแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะไหวตลอดไป อย่าประมาทนะครับ อ่า เข้าเรื่องกันเลย เข้าเรื่องในการแปลกันเลยนะครับ ยกร่างเป็น เอ็น พี ซี ที่หายาก ก็คือ Rare เอ็น พี ซี นะครับ เอ เอ็น พี ซี อันตรายด้วยนะ เรื่อง เรื่องแปลกที่มีเสมอระดับ ที่ สูงขึ้น สามสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย เออ กู กูยังไม่ถึงนะ มีเสมอเมื่อระดับนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดระดับนี้ขึ้นไปมันจะมีเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังอยู่ในระดับ ถ้าเกิดเป็นเลเวล rank ไอของของ ไอ ดี ผมนะผมแค่ rank สองเอง ส่วนถ้าเป็น rank ของ Excalibur ก็ตอนณตอนแรกคือยี่สิบแปดนะ ยังไม่ถึง ผมเจอตอนแรกๆก็ประมาณยี่สิบกว่าแหละ ยี่สิบเอ็ดมั้ง หรือยี่สิบเฉยๆเนี่ยแหละเออ ก็มันก็ไม่ใช่อย่างงี้ เหมือนแสดงว่าถ้าผมแบบขึ้น rank อันไหนสักอันหนึ่งอะน่าจะเป็น rank ขึ้นของ Excalibur หรือว่า rank ของ ไอ ดี ผมที่เป็นเลเวลเนี่ยอันนั้นน่ะ ที่มันต้องมีให้อัพในการทำภารกิจให้ผ่าน อันนั้นน่ะ เป็นสามสิบเมื่อไหร่ก็แสดงว่าจะเจอบ่อยขึ้นนะครับ ตามความคิด และสามารถพบได้ทุกที่ทุกเวลา จากพื้นที่ในระดับต่ำ ไปไปยังพื้นที่ระดับสูง ในระดับสูง เขาเป็นที่รู้จักที่จะเอ่อปฏิบัติตามทุกคนในพรรคของคุณ ใช่แล้ววะ คุณ เอ่ออยู่อยู่ใน ที่ได้ฆ่าฆ่าตายเมื่อเร็วๆ พรรคของเอามาเอามาเออปฏิจะปฏิบัติตามในพรรคของคุณ อยู่ในที่ได้ตายเอ้ยฆ่าตายเร็วๆ เออเมื่อเร็วๆนี้ ศัตรูเออศัตรู ศัตรูมาจากไหนไม่ใช่จูต้องตู อ่า เจ้าเจ้านายใดๆ เอ่อปรากฏตัว เออเอ้ยการปรากฏตัวของเขาถูกสร้างขึ้นมาจากที่ รู้จักเอ่อกับ เอ้ยกันโดย กูยิ่งอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งอยู่ กันโดยผู้เล่น ด่าว่า หืมด่าว่าด้วยมันจะเป็นฮีโร่บายหรือเปล่าเนี่ย การการข้อเออกับข้อความ ในแบบเออในแบบเดียวกับที่ผู้บังคับบัญชาหน้าจอกับพริบ ยังสำหรับผู้เล่นในระหว่างการเอ่อสบประมาทเหล่านี้ หลังจากสามเหน็บแน่นแนม <laughs> เหน็บแนมเออจะ โรคโรคจิต teleport เป็น ภารเป็นภารกิจซึ่งสามารถได้ยินเสียงที่ มีผลกระทบต่อเสียงที่ไม่ซ้ำกันนอกจากนี้เขายังไม่สามารถ เอ่อคล้ายกับ warframe อื่นๆก็คือตัวอื่นๆนะครับเป็นตัวแบบเอ้ยมันไม่สามารถคล้ายทำไมมันคล้าย Excalibur วะ <laughs> ช่างมันช่างมันช่างมัน คือรูปร่างรูปทรงอะไรมันคล้ายๆนะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะออกมาเป็นคุกเข่านะแต่เดี๋ยวผมค่อยบอกอะไรทีหลังกัน อ่า และดำเนินการ ลาโต้ป่าเถื่อน ศัตรูมีเอ่อ ศัตรูมีโลมิโล <laughs> มิโลนะครับโลโลกกำบังเออ แต่แต่ประมาณ และ อ๋อคือโดยประมาณว่าง่ายๆและความเร็วในการฟื้นฟูของมันคือการยืนยันมันอาจจะโกงเทนโนวงเล็บยืนยัน แต่ เอ้ยวงเล็บปิดด้วย <laughs> แต่หนึ่งใน เอ่อ หนึ่งในการแจ้งเตือน เขาให้ผู้เล่นกล่าว ถึงเขาจะมี เพื่อแก้แค้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกร stalker จะจะถูกฆ่าได้ ค่อนข้างง่ายเนื่องจาก อ่ะค่อนข้างง่ายจริงอ่ะ <laughs> เนื่องจาก ภาษาทุเอ๊ะภาษาทุเหรอ เอ้ยภาษาในโอ้โหเห็นมีสระอุไอ้สัส <laughs> ประสาทในการปรับปรุงล่าสุด เออหลังจากที่ เอช พี ของเขาลดลงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เขานั่งลงและหายไปในเมฆควันดำ stalker ได้รับการนีเนฟเนฟอะไรไม่รู้อะ ในการปรับปรุงล่าสุด อ่า ก็คือก่อนหน้าเนี่ยมันจะอาจจะแล้วแล้วผมเห็นว่า Warframe มีการอัปเดตอะไรด้วยนะ แสดงว่ามันก็มีอัปเดตเกี่ยวข้องกับตรงนี้ก่อนด้วยนะ คือผมเล่นตอนช่วงแรกๆ ส่วน ส่วนหนึ่งอะ ตอนช่วงแรกๆ มันยังเทพอยู่ไง หลังๆมันอาจจะเริ่มแบบอัปเดตตามนี้แล้วนะครับ ซึ่ง stalker นะเป็นยังไงอ่ะ ผมจะเอาคลิปให้ดูกันเลยนะ คลิปให้ดูเลย ไอคือมันอาจจะ มันจะเป็นแบบ อืม เรียกว่ายังไงอะครับ มันจะยังไงอะ ผมขี้เกียจเอาไปใส่เสียงในการตัดต่อกลัวมันผิดพลาด อ่า เออแป๊บนึงนะครับ กู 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 กูถ่ายไว้ตรงไหนวะ กูถ่ายไว้ตรงไหนวะ แม่งเยอะเกิน เออ ก็ อันไหนวะ Warframe แป๊บนึงแป๊บนึง รอ รอ รอโหลดภาพ รอโหลดภาพจะดึกออก เพราะมันถ่ายในวันเดียวกับไอ้ถ่าย Warframe ปกติด้วย ที่อาจจะลงนะ เนี่ยอาจจะลง น่าจะดูจากรูปแบบดะ เอา เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ลองดูนะครับ
อ๋อซวยแล้วซวยแล้วอีกแล้ว
เน่เน่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะสักครู่ there is no place to hide คุณ คุณ เอ่อ เออ no place to hide ไม่ควร ไม่ควรซ่อน ไม่ควรหลบซ่อนประมาณนั้นนะครับ Nataku คุณไม่ควรหลบซ่อน Nataku คุง ไม่ควรหลบซ่อนนะครับ ไอจากที่ผมแปลโดยคาดเดานะ คือมันบอกว่าไม่ต้องซ่อนนี่ ไม่ต้องหนีหรอก อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูต่อ
แล้วอีกแล้วมันอีกแล้ว ช่วยกูด้วย
ไหน
ช่วยกูด้วย
อันนี้ อันนี้ไง The murder of General อะไรเนี่ยนะครับ แต่รู้อย่างเดียว murder คือฆาตกร อ่า General อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมหาคำแปลให้ก่อนนะ เอ่อ G เอ่อ General นะครับ อ่า General แปลว่ายืน <laughs> ยืน เอ่อ เฮ้ย เอาละ ไอ แอล อยู่ไหนอะ เออ ทั่วไป ทั่วไป General ทั่วไป ก็คุ้นๆอยู่แหละ เออ แล้วก็ ซากัส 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 เออ ซากัส อ่า ซากัส ทั่วๆไปเหรอ เออ ลัก อ่า เออ เออ มัน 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 มันใช่เหรอครับ มันใช่ลักอย่างนั้นเหรอครับ อืม สงสัยมันอาจจะ คำแปลแม่งเป็นแปลกๆแล้วนะรักเป็นรักเออช่างมันช่างมัน <laughs> เออทั่วทั่ว รักทั่วไปซากัสซึ่งซากัสเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร อ่า แล้วจะเป็นซากัส มึงมีมึงไม่มีคำแปลให้กูเลยนะอ่าก็วิวจะเอ่อ not not go unpunished นะครับจะเออ เหมือนกับว่า รักที่จะเป็นนักเอ่อฆาตกรรัก รักเออเป็นฆาตกรที่ ไม่รักการลงโทษเอ้ย ที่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 รักทั่วไปงงอะ <laughs> กูงงอ๋ออาจจะเป็นฆาตกรที่รักสำหรับฆาตกรทั่วไปนะก็ว่าได้นะครับ ที่จะเออไม่ ลงโทษ ที่จะไม่ถูกลงโทษว่าง่ายๆ ก็คือมันยังอยู่เพราะมันไม่ถูกลงโทษนะครับ ผมเป็นพวกใช้วิจารณญาณและเซนส์ในการแปล ต่อไป
อะไร
Stalker Stalker
ไหน
มันเรียกกูเมื่อ
เอาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแน่ชัดผมจะปรับจอใหญ่ขึ้นนะเอาให้
กี้มันหายไปไหนแล้ววะ stalker อยู่ไหน
นี่ไง you sentence is dead your sentence คำพูดของคุณน่ะมันตายแล้วเอ้ย sentence ใช่คำพูดไหมวะ รู้สึกน่าจะใช่นะ เออ sen แล้วก็เออ ten นะครับ อ่า T E N C E sentence ประโยคประโยคของคุณน่ะ เออเออไม่อยู่นะประโยคของคุณน่ะได้ตายไปแล้ว เอ้ยประโยคของคุณได้ตาย for is dead แล้วก็มีเครื่องหมายเออเรียกว่าอะไรวะเครื่องหมายตกใจนะครับ <laughs> ไม่ใช่คนไทยไปเนี่ยนึกคำไทยไม่ออก เอออาจจะไม่ใช่ <laughs> ช่างมันไป อ่าก็คือประโยคของคุณน่ะตายไปแล้ว กูพูดอะไรกับมึงยังเออกูด่ามึงไปนี่หว่า <laughs> ช่างมันไป ก็มึงมาให้กูด่าเอง <laughs> อ่าไปต่อนะครับ
แน่แน่แน่ผม
นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นไง
ไหน
นั่นเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นนะครับ
ไหนสต็อก
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหน่อยเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหน่อย นี่นี่นี่เห็นทุกคนเห็นไหมครับมันจะมาแบบนั่งยองๆก่อนเลยแล้วมีไฟฟ้าแล้วก็ไฟแม่งตรงไฟตรงกลางอย่างนี้แม่งไอรอนแมนแน่ๆเลย <laughs> อ่าอย่าดูใหม่อย่าดูใหม่ตรงนี้นะครับ
ไง
แน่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 นะครับเนี่ยครับ อ่าซึ่งหน้าตามันจะเป็นตามนี้มันจะมีอะไรอยู่ตรงจุดแดง มันจะมีส่วนที่คล้ายๆกับ Excalibur ร่างสองนิดหน่อย
นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนสต็อก โอ้ย
ซึ่งตัวมันจะสูงแบบนี้นะครับ อ่า
stalker มึงมาลอกเลียนแบบกูอีก
นั่นเห็นไหมมันพุ่ง <laughs> ส่วนไอ้นี่ส่วนไอ้แดงๆไอ้ตัวแดงที่พุ่งนี่คือนายขี่ม้านะครับ ถ้าพุ่งของไอ้ stalker เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะเน่นเน่นดูมีควันม่วงเฮ้ยแม่งพุ่งมาท้ากันเลย <laughs> เนี่ยนะครับเนี่ยครับ stalker เนี่ยนั่นไอ้สีม่วงๆเนี่ย นี่คือท่าพุ่งของมันนะครับ ซึ่งพุ่งแบบ Excalibur ไงล่ะ พุ่งประมาณเนี้ย ก็เลยคิดว่ามันจะมีส่วนคล้ายๆกับ Excalibur อยู่บ้างนะ อ่า ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
แล้วนั่นไง skill กูแบบ
ซึ่งถ้าเรา
ไหนอะ
รวมกันฆ่ามันก็ไม่ยากนะ
หายไปแล้วอะ
แต่มันชอบอยู่ stun อยู่นิ่งๆตรงนี้นะครับ
มันอยู่นี่
ประมาณนี้
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราพุ่ง
นี่ไง
ใส่มันอะ
แน่ๆนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะนั่งยองลงเหมือนกับว่าอย่างที่ในบอกอ่ะ อย่างที่มันบอกในวิคีนะครับ เมื่อเลือดมันลด สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหนีเลย ประมาณนั้นน่ะ ดูนะครับ ไม่กำลังนั่งยองอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆ
เฮ้ย this is not possible
เนี่ยเนี่ยนั่งยองแล้วก็หายไปนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย คือมันจะนั่งยองแล้วหายไป แล้วไอ้นี่มันจะบอกว่า this is not possible นี่ไม่มหัศจรรย์หรอกนะ นี่นะครับ คือมันจะบอกว่า มึง มึงทำให้เลือดข้าลดได้ นี่มันไม่ใช่มหัศจรรย์หรอก เจ้าได้ตายแน่เลยประมาณนี้นะครับ
มันไม่ มันไม่มหัศจรรย์หรอกนะ มึงพูดอย่างนี้
เงามันยังอยู่เลยเนี่ย
มากับกูมารอบที่ห้าแล้วนะ
อย่างที่บอกนะครับ มันมารอบที่ห้าแล้ว ซึ่งคือผมนับเอาไว้เป็นสถิติ อยากรู้ว่าเป็นไง แล้วมีครั้งหนึ่งอ่ะ มันบั๊กหัวขาดครับ หัวขาดไปดูหัวขาด อันนั้นไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่มันก็คือมันเชิงว่าจะ copy เลือดเราไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือ copy เลือดเราไปแต่ว่าแค่โดนลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลดแค่สิบ damage มันก็หนีแล้วก็คือทำลายเกาะมันได้ เราก็ชนะแล้วแหละ เพราะว่าที่เหลือมันทำ damage ได้สูงจะตายพวกเราอ่ะ เออ พวกเพื่อนผมนะครับ
<laughs> นากูอยากแน่
ซึ่งมันไม่มีอะไรต่อนะ ไม่มีอะไรต่อแล้ว ซึ่ง stalker เนี่ย อ่ะ หลายคนที่เจอใครเจอช่วยบอกข้อมูลอะไรกับผมด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ นี่นี่นี่เอ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรวะ เหมือนบอกข้อมูล stalker นิดหน่อยดูก่อนนะครับ อ่ะ เอ่อกำลังแป๊บนึงดูเหมือนจะเป็นโรคจิต <laughs> มีมีโอกาสวิ่งพล่าน จากที่ใดก็ได้ ที่ผู้เล่นเป็นเจ้านาย ไม่มีความต้องการที่ จะฆ่า เอ่อ ไม่ต้องการที่จะฆ่าเขาก็ สุ่ม spawn spawn คือเกิดนะครับ spawn เกิดคือเป็นคำศัพท์เกมอะ เออ เออ spawn เออ แล้วมันไงอะ เจ้านายไม่มีความต้องการที่จะฆ่าเขา เออ เจ้านาย คือเจ้านายที่ว่ามันก็ออกแนวว่า เป็น เป็นตัวเราที่ถูกเรียกอะ ประมาณนั้นน่ะ หรือเปล่าวะ <laughs> ถ้ามันใช่ไม่ไม่รู้นะ แต่รู้ยังไง ไม่ต้องใครๆต้องการฆ่ามันแน่ๆเนี่ย นั่นโดโดบอสโนบอส ก็เหมือนกับว่าเจ้านายที่ว่าโนบอสเนี่ย บอสเนี่ยอาจจะหมายถึงบอสในเกมก็ได้ อ่า ไม่ต้องการฆ่าเขา เหมือนเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นอยู่แล้ว เออ ก็คือไม่ใช่ฝ่ายกลางนะ ไม่ใช่พวก ผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นพวกเล่ร่อนแบบนักฆ่าเล่ร่อนเนี่ยฆ่าไปเรื่อยๆอ่ะ เออ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นในในสถานการณ์นั้นไม่ทันแล้วก็แม่งพุ่งแหลกแน่ ถ้าโจมตีไม่ทันอ่ะ ถ้าโจมตีไปเรื่อยๆมันจะติดตันง่ายนะครับ มัน มัน มันโดนลุมทีก็จบแล้วล่ะ เออ แต่มีครั้งหนึ่งคือถ้าเกิดไม่ใช่ท่าพุ่งไม่มีคนเจอนี้ลุมสามเนี่ยผมจะมีครั้งหนึ่งผมเล่นกับนายเซินแล้วกว่าจะฆ่ามันได้ <laughs> โอ้โห ใช้เวลาอยู่นิดหน่อย ซึ่งผมกลัว stalker มากเลยนะ ผมกลัวเพราะมันหลอนน่ะ มันหลอน มันหลอนมันคือแบบตอนแรกๆที่ผมแต่เริ่มไม่หลอนแล้วแหละคือแรกๆคือแบบว่าหลอนแบบมันกันเราเจอคนเดียวอ่ะเหมือนมันจะพูดกับเราคนเดียวเหมือนมีพลังงานจะสื่อกับเรา แต่ไม่มี แต่มันไม่สื่อกับคนอื่นมันก็มันจะจองรักจองฐานกับเรานะครับ แต่ดูยังไงแม่งก็พุ่งไปมั่วๆทุกทีอ่ะ <laughs> ซึ่งสำหรับคลิปนี้คนต้องขอ bye bye นะครับสำหรับเออหวังว่าแก่นสาระนี้คงจะทำให้ มีสาระอะไรกับทุกท่าน และให้ทุกท่านได้เคลียร์เรื่อง stalker นะครับ แล้วเออใครมีข่าวสารอะไรก็เอามาให้กันได้นะ ผมจะถ้าเกิดมันผมจะมาเป็นติดต่อข่าวสาร แล้วก็อาจจะเอามาโพสต์ลงอะไรในเพจ ไม่มีเพจหรอกมีแต่กลุ่ม <laughs> ซึ่งกลุ่มนั้นน่ะเดี๋ยวผมน่าจะเอาไว้ข้างล่างนะคะอยากเข้ากลุ่มมาอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอะไร บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนอกเรื่องอะไร แต่อาจจะมีข่าวสารเกี่ยวข้องกับเกมนู้นเกมนี้อะไรที่มัน น่าสนใจนะครับ stalker เพราะงั้นก็หลังจากนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอบ๊ายบายนะครับอ่า ถ้าคุณ ถ้าคุณชอบก็โปรดกดไลค์ ถ้าเกิดอยากติดตามมากด subscribe แล้วมึงจะไซส์ทำหันอะไร <laughs> ไม่ใช่ มันเรื่องหาหาคำหาคำให้เข้ากันนะครับ ก็ก็ ใครชอบก็ให้กดไลค์ ใครอยากติดตามก็กด subscribe นะครับ เพราะงั้นก็ กลับมา <laughs> เมื่อกี้หลุดเพราะว่าอันนี้เอ่อพื้นที่เต็มนะครับผมไม่เกี่ยวแล้วก็คือจะบอกว่า ใครชอบก็กดไลค์ใคร เอ่อใครอยากติดตามก็กด subscribe นะครับเราพูดให้เร็วให้มันชัดแจ๋วกว่านี้ นะครับสักครู่นะเพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าจะเป็น จะเป็นคลิปสอนอะไรมาลุ้นกันนะครับหรือไม่ก็จะเป็นอย่างอื่น แต่รู้อย่างเดียวว่าอย่างนี้ผมจะพาหาสาระนุกรมมานะครับนอกจากการ cast เกมบ้างเอาแต่เอาแต่ cast เกมมันก็แบบว่าบางคนคิดว่าดูรายการนู้นรายการนี้ก็ได้อะไรบางทีผมกลัวว่าจะมีบ้างนะครับคือก็มีคนเคยบอกมา ก็ลองหาสาระนุกรมหาสาระมาเพิ่มบ้างนะครับ แล้วขอบคุณสำหรับการชมครับบ๊ายบาย